สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมาซ้ำเติมพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกเพราะว่าอะไรอะไรก็แพงหมดแม้แต่ต้นทุนหลายๆอย่างในการกรีดยางก็สูงขึ้นไปด้วยโจรก็ยังมาระบาดหนักโจรตระเวนขโมยยางก้อนถ้วยเสียหายหลายรายผู้ใหญ่บ้านก็โดนมากหน่อยถึง4ครั้งนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ระบาดหนักแก๊งโจรตระเวนขโมยยางก้อนถ้วยตามแนวสวนแนวชายแดน เกษตรกรเสียหายหลายรายผู้ใหญ่บ้านโดน4ครั้งรวมไปถึง500กิโลกรัมนั่นเองจึงได้ขอร้องวอนโจรให้เห็นใจหยุดซ้ำเติมกว่าจะได้แต่ละถ้วยกรีดถึง6คืนกว่าจะได้1ถ้วยนั่นเองครับวันนี้ก็คือ 24 พฤษภาคม 2565 เกิดเหตุแก๊งลักขโมยออกอาละวาดหนักตระเวนลักขโมยยางก้อนถ้วยสวนยางพาราตามแนวชายแดนพื้นที่ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเกษตรกรกรีดเอาไว้ตามสวนเตรียมออกมาขายเสียหายกันไปหลายรายนั่นเองครับโดยเฉพาะสวนยางของผู้ใหญ่บ้านน้อยลำชีดูแลโดนลักขโมยถึง4ครั้งในรอบ2เดือนช่วงเดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมาจำนวน2ครั้งและเดือนพฤษภาคมอีก2ครั้งรวมยางก้อนถ้วยที่ถูกลักขโมยไปเกือบ500กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ 15,000 บาทนั่นเอง ส่วนสาเหตุสำคัญเพราะว่าช่วงนี้ราคารับซื้อยางก็สูงขึ้นที่กิโลกรัมละถึง30บาทส่วนเกษตรกรรายอื่นก็โดนกันไปคนละ 4-50 กิโลกรัมถึงแม้บางคนจะลงทุนนอนเฝ้าในช่วงกลางคืนแต่โจรมันก็ฉลาดมันก็กลับมาลักมาแอบขโมยเอาตอนกลางวันอีกนั่นเองซึ่งเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรเป็นอย่างมากช่วงนี้ข้าวของก็ราคาแพงขึ้นแทบทุกอย่างโดยเฉพาะปุ๋ยและน้ำมันมีราคาที่สูงขึ้นแพงขึ้นเกษตรกรจำเป็นจะต้องใช้ทำให้ภาระต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นไปตามด้วยแต่ก็ต้องกลับมาถูกลักขโมยซ้ำเติมเข้าอีกเป็นระลอกที่2ที่3นั่นเองจึงอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วย ตรวจตราดูแลและติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยจะได้ไม่ต้องมาลักขโมยสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรรายอื่นๆอีกนั่นเองครับ ด้านนายศรีฟองลาบสารอายุ 56 ปีเจ้าของสวนยางพาราที่บ้านน้อยลำชีบอกว่าตนปลูกยางพาราทั้งหมด 14 ไร่โดยตนเป็นคนลงทุนแต่ให้ผู้ใหญ่บ้านและภรรยาเป็นคนดูแลและกรีดยางให้ก็แบ่งกันคือ 60-40% นั่นเองครับ ที่ผ่านมาเคยได้ยินข่าวว่ามีคนร้ายตระเวนลักขโมยยางก้อนถ้วยตามสวนยางหลายหมู่บ้านก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับสวนตัวเองก็โดนไปถึง4ครั้งรวมเกือบ500กิโลกรัมคาดว่าน่าจะขโมยไปขายจึงอยากวอนให้กลุ่มคนร้ายหยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะสร้างความเดือดร้อนซ้ำเติมเกษตรกรนั่นเองขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยออกมาตรวจตาดูแลและจะได้ไม่เกิดความแบบนี้อีกทั้งฝากเตือนเกษตรกรรายอื่นให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยเพราะคนร้ายก่อเหตุทั้งกลางวันและกลางคืนนายบุญมีใจกล้าผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยลำชีบอกว่าสวนยางพาราที่ตนเองดูแลและกรีดยางให้กับเจ้าของสวนโดนขโมยถึง4ครั้งในรอบ2เดือนรวมยางก้อนถ้วยโดนไปเนื้อเน้นๆ500กิโลกรัมล่าสุดคืนวันที่22ที่ผ่านมาขโมยไปประมาณ300กิโลกรัมนั่นเองโดยคนร้ายจะเดินมาเก็บเอายางก้อนถ้วยที่กรีดเอาไว้ตามต้นถึงแม้ต้นตนเองจะมานอนเฝ้าตอนกลางคืนแต่คนร้ายก็ยังแอบมาขโมยตอนกลางวันอีกซึ่งคนร้ายที่มาลักขโมยครั้งที่3ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกนั่นเองแต่ผ่านไปเพียงไม่กี่วันก็โดนขโมยอีกรู้สึกท้อเพราะว่าการกรีดยางได้แต่ละถ้วยต้องใช้เวลาถึง6คืนต้องออก มากกรีดตั้งแต่6ทุ่มจนถึงตี 5กว่าจะได้ก็อยากขอร้องให้คนร้ายอย่าซ้ำเติมกันอีกเลยแค่นี้ก็เดือดร้อนพอๆกันแล้วนี่เองครับผมนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวความคืบหน้าและก็ที่เอามาบอกกล่าวกันนะครับว่ามีโจรอาละวาดในยุคนี้นั่นเองครับ